ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็รีวิวกิจกรรมที่ GM มาแจกของฟรีด้วยนะครับเนาะว่าสายฟรีได้อะไรบ้างนะครับเนาะเพราะว่าบางคนนะครับเป็นสายฟรีนะครับยังไม่รู้เล่นกิจกรรมนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่จะมาบอกแบบละเอียดเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมสายฟรีวันนี้ได้รับอะไรบ้างนะครับน้องๆแล้วก็ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะรับได้จากไหนบ้างเลยนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วก็จะมาสอนรับเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะอยากได้ตัวละครโหดๆนะครับน้องๆวันนี้มีแจกแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะพี่จะแจกเพชรนั่นเองนะครับน้องๆก็คือถ้าคนไหนอยากได้เพชรจากพี่นะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งที่นะครับน้องๆแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับน้องๆเป็นบัตร Garena มูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอล็อกอีก 1 ตัวนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้จริงๆนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆหรือว่าแท็กเข้าไปในกลุ่ม Garena Free Fire อะไรก็ได้นั่นเองนะครับเนาะที่มีคนดูเยอะๆนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆมาน้องๆมาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะกิจกรรมที่พี่จะมารายงานวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ 4 ปีนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่า GM นะครับเนาะได้แจ้งมาแล้วนะครับว่าตัวละครนะครับสามารถรับได้แล้วตอนนี้นะครับเนาะแล้วก็วันนี้วันเดียวด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเพิ่งเล่นรหัสใหม่นะครับเนาะหรือว่าเพิ่งสร้างรหัสใหม่นะครับน้องๆก็ยังไม่รู้นะครับเนาะว่าเขารับตัวละครอะไรยังไงนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาสอนเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆ skill ของมันนะครับเนาะโหดมากๆเลยนะครับเนาะพี่ไป test มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็เป็นอีก ID หนึ่งนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแต่ ID นี้นะครับพี่จะมาสอนรับเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็ฉลองครบรอบ 4 ปีแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือเราสามารถรับตัวละครได้แบบฟรีๆนะครับน้องๆก็คือแบบว่าสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับชื่อของมันก็มีอยู่ว่าตัวละครทีวานั่นเองนะครับน้องๆที่แบบว่าสามารถซุปเพื่อนได้นะครับน้องๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องเมื่อซุปขึ้นมานะครับน้องๆจะมีเลือดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับน้องๆพี่บอกเลยตอนนี้กำลังจะรีแรงนะครับเนาะถ้ามีตัวละครตัวนี้นะครับน้องๆก็จะขึ้นแรงง่ายนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าใครอยากดันแรงนะครับต้องมี skill ตัวนี้นะครับน้องๆเพราะว่ามันจำเป็นมากๆเลยนะครับเนาะกับการดันแรงนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นโหมด 4 vs 4นะครับเนาะหรือว่าแรงจริงนั่นเองนะครับน้องๆก็คือมันสามารถไปได้ทั้ง2ทางเลยนะครับเนาะกับตัวละครตัวนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็พี่ขอย้ำนะครับเนาะใครที่แบบว่าพลาดจากวันนี้ไปนะครับน้องๆก็คือจะไม่สามารถรับได้อีกนะครับเนาะกับตัวละครตัวนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาอัพให้ดูเลยนะครับเนาะว่า อัพเต็มแล้ว skill มันจะโหดแค่ไหนนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นตัวละครทีวาตัวนี้นะครับน้องๆก็คือ skill เดิมๆของมันนะครับเนาะก็คือแบบว่าซุปเพื่อนเร็ว 5%นะครับเนาะแล้วก็เพิ่มเลือดให้เพื่อนนะครับน้องๆ15 หน่วยเท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะอัพไปจนถึงเลเวล6แล้วกันนะครับน้องๆก็คืออัพจำเลยนะครับเนาะมาดูกันนะครับน้องๆว่ามันจะโหดแค่ไหนแล้วก็ซุปเพื่อนเร็วแค่ไหนนั่นเองนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะพี่ไปลองมาแล้วนะครับน้องๆซุปเพื่อนเร็วมากนะครับเนาะแล้วก็เมื่อซุปขึ้นมานะครับน้องๆก็ยิงต่อได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆพี่ซุปมานะไม่ใช่พี่ซุปนะครับน้องๆก็คือพี่อัพมาแล้วนะครับเนาะก็อัพมาจนจำแล้วนะครับน้องๆก็สามารถซุปเพื่อนเร็วขึ้นนะครับน้องๆก็ถึง 20% เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะเลือดจะเพิ่มให้เพื่อนได้นะครับน้องๆก็คือ 40 หน่วยเลยนะครับเนาะก็เกือบครึ่งหลอดเลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นตัวละครตัวนี้นะครับเนาะสามารถไปรับกันได้แล้ววันนี้นะครับน้องๆรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะกับตัวละครตัวนี้นะครับน้องๆแต่พี่แนะนำเลยนะครับ skill ที่แบบว่าสามารถจัดเป็นเซตมันได้เลยนะครับน้องๆก็คือเป็น skill ตัวนี้เลยนะครับเนาะ1เลยนะครับน้องๆต้องมีโคโน่นะครับเนาะแล้วก็2นะครับเป็น skill ทีว่านะครับน้องๆแล้วก็3นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของแม็กซิมนะครับน้องๆแล้วก็4นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเคลลี่นั่นเองนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าใครมีครบทั้งหมดนะครับจัดเซตนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่จะบอกคุณประโยชน์ของมันนะครับน้องๆก็คือเมื่อเพื่อนเราล้มนะครับเนาะเราสามารถไปกางโคโน่นะครับแล้วก็ซุปเพื่อนได้เลยนะครับน้องๆเมื่อซุปขึ้นมานะครับเนาะเราสามารถบอกเพื่อนนะครับยิงต่อได้เลยนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเซตตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นสาย support ตัวจริงเลยนะครับน้องๆแล้วก็เป็นสายบู๊ก็ได้นั่นเองนะครับเนาะเพราะว่ามันมี skill โคโน่ติดตัวอยู่นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆมีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะครับเนาะกิจกรรมตลาดมืดตัวใหม่นั่นเองนะครับน้องๆมาดูกันนะครับพี่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับน้องๆเพราะว่าอันเก่าพี่ได้ 67% นะครับน้องๆได้ 67 เหมือนกันนะครับน้องๆก็คือได้ 67% เหมือนกันเนี่ยครับเนาะก็คือ 2 ครั้งแล้วนะครับน้องๆพี่ได้ 67 เหมือนกันเลยนะครับเนาะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับน้องๆแล้วก็ในนี้ก็มีเหมือนกันนะครับน้องๆเปลี่ยนแค่ชุดนั่นเองนะครับเนาะอันอื่นก็เหมือนเดิมนะครับน้องๆในตู้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะรวมถึง skin ปืนด้วยนะครับน้องๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับเปลี่ยนแค่ชุดบางชุดนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาก็น่าจะเป็นชุดตัวใหม่นั่นเองนะครับน้องๆถ้าใครอยากได้นะครับน้องๆก็ลองสุ่มกันได้นะครับเนาะกับกิจกรรมตลาดมืดตัวใหม่นั่นเองนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะกิจกรรมตลาดมืดเข้ามาซ้อนกันแบบนี้นะครับน้องๆก็คือใครที่มีเพชรไม่ถึง100ไม่ถึงพันนะครับเนาะก็สามารถมาซอฟกันได้นั่นเองนะครับน้องๆในนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะมีทั้งบัตรเพชรบัตรปืนนะครับน้องๆเราก็มีชุดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะหลายๆคนก็คงอยากได้นะครับสำหรับชุดตัวนี้นะครับน้องๆเราก็ชุดของผู้ชายนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าชอบใส่ชุดแก้ผ้านั่นเองนะครับเนาะก็มีเหมือนกันนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืนด้วยนะครับเนาะก็มี AUG นะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของ M4 ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับหน้าตาของผู้ชายนะครับน้องๆสำหรับมาหน้าตาของผู้หญิงกันบ้างนะครับน้องๆก็คืออันแรกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบัตร EVO นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็คล้ายๆเดิมเลยนะครับเนาะก็คล้ายๆตลาดมืดตัวเก่านั่นแหละนะครับเนาะก็หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะก็สามารถไปรับสิทธิ์กันได้นะครับน้องๆก็ มาบอกพี่ได้นะครับเนาะว่าทุกคนได้กี่เปอร์เซ็นต์กันบ้างนะครับน้องส่วนพี่นะครับเนาะได้ 67% นั่นเองนะครับสำหรับคนไหนที่แบบว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์กันบ้างนะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันคนละ1คอมเมนต์ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในนี้นะครับเนาะก็มีชุดเยอะแยะมากมายนะครับน้องเราก็มีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางของนักเตะบอลของโคโน่นั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้เป็นวันแรกนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้ก็มีการ re-rank ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับคนไหนที่แบบว่าอยากเข้าทีมกับพี่นะครับเนาะให้ add มาได้เลยนะครับน้องๆก็คือตอนนี้นะครับเนาะยังเหลืออีก1คนเท่านั้นนะครับเราก็จะครบแล้วนะครับน้องๆแล้วก็ตอนเย็นนะครับเนาะก็คือเราจะมาแข่งขันกันนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นประมาณแบบว่า 21 นาฬิกานะครับน้องๆพี่จะกดแข่งขันเลยนะครับเนาะตอนนี้ยังขาดคนเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเข้าทีมกับพี่นะครับเนาะให้คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอตอนนี้เลยนะครับน้องๆพี่จะเลือกตอนนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเข้าจริงๆนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็แจกของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเคยเล่นมาแล้วก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าจะแจกทางด้านของบัตรเพชรบัตรปืนนะครับเนาะแล้วก็มีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับแล้วก็ที่แรๆนะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของท่าทางนั่นเองนะครับน้องๆที่แบบว่าเราจะได้ 30 วันนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมในโหมด 4vs 4 การแข่งขันนั่นเองนะครับเนาะแล้วเราก็มีโอกาสนะครับน้องๆก็คือได้ลุ้นไป e-sport ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเป็นนักแข่ง e-sport นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะมีแมวมองเรานะครับน้องๆให้เรานะครับเนาะเล่นเต็มที่นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะแมวมองจะดูเรานั่นเองนะครับน้องๆเราก็จะดึงเราเข้าทีม e-sport เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากเป็นนักแข่งนะครับเนาะหรือว่าอยากแข่งเกมนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้การ์ดตัวนี้นะครับเนาะเพื่อไปอัพทีมนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับสามารถหาโทเค็นมาได้เลยนะครับน้องๆทุกวันนะครับเนาะมันจะให้เก็บโทเค็นนะครับน้องๆแต่วันนี้นะครับสามารถแลกได้แล้วนะครับเนาะก็มาแลกกันได้นะครับน้องๆก็คือถ้าไม่อยากได้การ์ดอัพตัวนี้นะครับเนาะก็มีการ์ดเพชรด้วยนะครับน้องๆก็มีบัตรเพชรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่พี่แนะนำดีกว่านะครับน้องๆก็คือให้แลกเป็นการ์ดตัวนี้ดีกว่านะครับเนาะจะดีมากๆเลยนะครับน้องๆก็คือไปอัพช่วยทีมนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่คนอยากแบบว่าอยากเข้าทีมกับพี่นะครับน้องๆก็คือซื้อการ์ดตัวนี้1ใบด้วยนะครับเนาะก่อนที่จะมาเข้าทีมกับพี่นั่นเองนะครับน้องๆขอคนละ1ใบเท่านั้นนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากเข้าทีมกับพี่นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็วันนี้สามารถแลกได้แล้วนะครับน้องๆพี่ก็เหลือเพียง1โทเค็นเท่านั้นนะครับเนาะพี่ก็จะไปเก็บเหมือนกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการ์ดตัวนี้นะครับน้องๆเพราะว่ามันสามารถอัพทีมตัวเองได้นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาก็มีประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็คือสรุปคร่าวๆแล้วนะครับเนาะก็คือมีทางด้านของตัวละครฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็มีทางด้านของโหมด 4vs 4นะครับเนาะจะแข่งขันกันตอนเย็นนะครับน้องๆจะมีการแจกท่าทางหรือว่าอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ใครที่แบบว่า โหวตหมายเลขอะไรไว้นะครับน้องๆตอนเช้านะครับน้องวันพรุ่งนี้เข้ามารับกันได้เลยนะครับก็เป็น 10 นาฬิกานั่นเองนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นการแจกโค้ดนั่นเองนะครับน้องว่าหมายเลขอะไรจะชนะนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวจบจากคลิปนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะแบบว่าหลังจากจบคลิปนี้นะครับน้องๆพี่ก็จะไปเลือกเลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าคอมเมนต์หมายเลขอะไรไว้นะครับเนาะก็ฝากด้วยนะครับน้องๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย